ครับเรื่องของวัยรุ่นประจำหมู่บ้าน
อืม
สองหมู่บ้านไปเจอกันในงานวันเกิดของคนในหมู่บ้าน
อืม
เขาจ้างรถแห่มาด้วย
อา ไปดูไปดู
แม่
ไปเต้นอะ
สตอรี่แบบนี้แทบไม่ต้องบอกว่าจะเกิดอะไรตามมาต่อ
อืม
สุดท้ายต่างหมู่บ้านไล่ฟันกัน ตายไปหนึ่งเจ็บไปหนึ่ง
ตายเลยเหรอคะ?
ตายเลยนะฮะ
โอ๊ย
นี่รถแห่นะ บ้านวันเกิดเขาก็จ้างรถแห่มา
อืม
นะผู้ใหญ่เด็กวัยรุ่นอะไรในหมู่บ้านเขาก็มาสนุกสนานกัน
ก็ตั้งใจมาสนุกกันอะเนาะ
นี่ฮะสักพักหนึ่งนี่ไปกันนะฮะ คือมาเจอนะฮะต่างหมู่บ้านคู่อริกัน นะ ชักมีดขึ้นมาฟันกันจนตายไปหนึ่งเจ็บไปหนึ่งนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มครึ่งนะฮะ เมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ ท้องที่สภ.บ้านดู่นะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับริมถนนในหมู่บ้านบ้านขี้เหล็กหมู่สี่ ตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ด ตอนแรกเนี่ยเจ็บอยู่สองคนนะฮะก็คือ เยาวชนชายนะฮะคนหนึ่งชื่อ A กับ B ก็แล้วกันนะชื่อสมมุติคนชื่อ A เนี่ยอายุสิบเจ็ดปีคนชื่อ B อายุสิบห้าปี แต่ A คนสิบเจ็ดเนี่ยหนักนะฮะเพราะว่าถูกแทงเข้าหน้าอกข้างซ้าย บาดแผลเนี่ยตัดขั้วหัวใจนะฮะ
โอ้โฮ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ส่วน B ที่อายุเพิ่งสิบห้าปี
ค่ะ
นี่เจ็บหนักเหมือนกันนะฮะถูกฟันเข้าตรงไหล่ขวาเข่าขวาข้อศอกซ้าย
อืม
เย็บไปยี่สิบเจ็ดเข็ม ตรวจสอบในที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอปลอกมีดตกอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ นี่เจอแต่ปลอกนะฮะ ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนส่วนคนก่อเหตุหนีไป เช้าวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะนี่ วัยรุ่นแถวนี้เพื่อนของผู้ตายเพื่อนของคนเจ็บ เขาก็พาไปชี้จุดที่เกิดเหตุกัน นะ อ่าอย่างเบเนี่ยอันนี้เป็นเพื่อนของคนเสียชีวิตนะฮะ บอกเมื่อวานนี้หลังจากรถแห่เนี่ยเขามาจัดคอนเสิร์ตในงานวันเกิดของญาตินะ อ่าตัวเขากับเพื่อนก็คือผู้ตายด้วยนะครับ ก็เดินกลับกันมาหลังจากที่งานเลิกอ่าแล้วมารวมตัวกันอยู่ที่บ้านของเพื่อนรุ่นน้องในกลุ่ม ระหว่างทางเนี่ยแหละอ่าเพราะว่าบ้านไม่ไกลกันมันต้องผ่านซอยนะฮะ เจอวัยรุ่นคู่อริ มาจากอำเภอเมืองสวง อยู่ๆเนี่ยวิ่งถือมีดดาบนะฮะที่เอามาจากใต้เบาะรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าปากซอยเนี่ย มาไล่ทำร้ายพวกเขา ทำให้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต ส่วนปมเหตุเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น นะเพราะว่าตอนที่อยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตรถแห่เนี่ย ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันเลย
เราได้มีเรื่องบาดหมางหรือว่าทะเลาะวิวาทกันหรือว่าไป มองไปจ้องหน้ากันหรือว่าอะไรไหม
ไม่นะครับ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย
ไม่มีไม่มีครับเพราะว่าถ้าถ้ามีก็คือ ก็คือ ฝั่งผมเยอะอยู่แล้วอะพี่ถ้าถ้ามีก็คงไม่เป็นอย่างนี้ครับ
เราเราก็คงตั้งตัวใช่ไหม
ใช่ครับแต่นี่ยังไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องเพราะว่ามันมีแค่หมู่บ้านตัวเองมีแค่เพื่อนตัวเองมาครับพี่เพราะว่ามันงานเล็กๆงานวันเกิดเล็กๆ
อ่าแล้วล่าสุดวันนี้นะฮะทางสภ.บ้านดูเนี่ย เขาก็ไปคุมตัวคนก่อเหตุมาได้ละสองคนนะฮะ เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีกับอีกคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี
ค่ะ
พร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุด้วย นะฮะมีดนี่ยาวสามสิบเซนติเมตร
อื้อฮือ
อันนี้ไอ้ด้ามไอ้ปลอกมันที่ตกอยู่เมื่อคืนอ่ะ
โอ้โฮ
อ่ามันต้องเอามาเทียบไงมันต้องเอามาเทียบเพราะเป็นหลักฐานไง
ใหญ่อย่างงี้เลยเหรอคะ? อา
อ่าแล้วมีดก็เจอแล้วนะฮะ ทีนี้พอญาติของน้องที่เสียชีวิตเขารู้ข่าว ว่าตำรวจได้ตัวคนก่อเหตุมาแล้ว เขาก็มาสิฮะ นี่จังหวะนี้เนี่ยพยายามจะเข้าไปหาคนก่อเหตุ อีกฝั่งหนึ่ง แม่ของคนก่อเหตุ
ค่ะ
แม่ของเยาวชนชายวัยสิบหกปีกับสิบเจ็ดปี เขาก็มายืนกันมายืนขวางไม่ให้เข้าถึงตัวลูกเขา
ไปเอ้ยไป เอาลูกไป ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเพราะเป็นอย่างเดี๋ยวตำรวจนี่ให้ความเป็นธรรม ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เขาอยากจะไปถามว่าฆ่าลูกเขาทำไม
อืม
นี่ตำรวจก็ต้องช่วยกันกันนะฮะ วันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะฮะ ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้ ช่วงหนึ่งทุ่มสิบห้านาที นี่ฮะเป็นภาพของกล้องของบ้านเจ้าภาพนะครับ จะเห็นรถแห่เห็นไฟแสงสีอยู่เห็นไหมฮะ นี่จะมีวัยรุ่น ทั้งกลุ่มคนตายกับกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยอยู่กันแถวท้ายรถนะฮะ ภาพอีกมุมหนึ่งช่วง สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ ผู้ก่อเหตุสองคนที่จับได้วันนี้เนี่ย นี่เดินคู่กันไปนะไปยังรถมอเตอร์ไซค์ มีแฟนสาวเดินตามไปด้วย แล้วผู้ตายฮะ อะ ที่ใส่เสื้อลายของขวางก็เดินตามกลุ่มผู้ก่อเหตุไป จากนั้น สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาที จะเห็นกลุ่มเพื่อนผู้ตาย พากันวิ่งหนี โดยมีกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยถือมีดเนี่ยวิ่งไล่ตาม เดี๋ยวดูนะฮะ ที่เขาบอกพอรถแห่เลิกแล้วกำลัง จะเดินกลับอะไรกันแล้วก็ถูกไล่ฟันเนี่ย มีวงจรปิดริมถนนห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้าร้อยเมตรนะครับ นี่เป็นเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุขี่รถหนีละ หนีไปที่บ้านแฟนสาวของเขานะแฟนสาวของหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะฮะ นี่นะครับ จะเห็นจักรยานยนต์ผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่ผ่านหน้ากล้องไปอย่างรวดเร็ว วงจรปิดริมถนนอีกจุดหนึ่ง สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที จักรยานยนต์ผู้ก่อเหตุขี่มุ่งหน้า ถนนเส้นนี้จะไปยังบ้านดงเมืองจอก เป็นบ้านแฟนสาวของคนก่อเหตุ คนเจ็บนะฮะ ที่เย็บไปยี่สิบเจ็ดเข็มนะฮะอายุสิบห้าปี สมมุติชื่อน้องบีนะ วันนี้ ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยนะครับ นี่ไกด์ธนกรบอกไหนขอดูแผลหน่อยอือหือ คือน้องคนเจ็บเนี่ยน้องบีเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้คนตายเนี่ย เคยไปเที่ยวงานหมอลำของหมู่บ้าน
ค่ะ
ของอีกฝั่งหนึ่ง นะของหนึ่งในผู้ก่อเหตุ แล้ววันนั้นถูกทำร้ายกลับมาแต่ไม่ได้เอาคืน เมื่อคืน มีงานรถแห่อันนี้คือในหมู่บ้านของคนเจ็บคนตายเอง
อืม
ห่างจากบ้านน้องน้องบีคนเจ็บเนี่ยแค่สิบเมตร อ่าพองานเขาเสร็จ บีบอกผมกำลังยืนรอพ่ออยู่พ่อไปปัสสาวะข้างทาง
ค่ะ
จากนั้นเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย เดินกันมาเป็นจำนวนมาก แล้วอยู่ๆก็วิ่งทำร้ายกัน ผู้ก่อเหตุชักมีดมาจากใต้เบาะรถจักรยานยนต์ แล้วหันมาฟันบีเลย
อืม
จนบีเนี่ยต้องยกมือไหว้ขอชีวิต แล้วบอกไม่ได้มากับกลุ่มนั้น ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย จะวิ่งไล่ทางฝั่งกลุ่มคนตายไป
ค่ะ
มันเดินมาแล้วมันมันมองหน้ากันอยู่ดีมัน มันเหมือนไม่ชอบกันเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ด่ากันไหม
ไม่แต่เดินมาคนออกมาเยอะๆแล้วทีนี้อยู่ดีไอ้นั่นก็วิ่งจับมีดออกใต้เบาะรถใส่เลย
ไล่ฟันเขาเลย
ใช่
เห็นต่อหน้าเราเลย
ใช่
มันพูดกันบอกว่าเอ้ยมึงทำมองหน้ามีมีพูดไหมหรือว่ามีท้าทายกันไหม
ไม่พูด ไม่ไม่ปากเลยวิ่งไปเอามีดอยู่รถใส่เลยพี่เมื่อเลยพี่ไม่ไม่ได้พูดไม่ถามอะไรเลย
บีนี่ไม่รู้เรื่อง ยืนรอพ่อปัสสาวะอยู่
ค่ะ
เหมือนโดนลูกหลงไปด้วย
อืม
มีหลักฐานสำคัญจากกลุ่มเพื่อนคนตายนะฮะ ถูกแอบอัดเสียงเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
เป็นช่วงที่เพื่อนคนตายไปเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุ ที่กำลังนั่งเล่าเรื่องที่ไปก่อเหตุมา ให้กับเพื่อนผู้หญิงของตัวเองฟัง
อืม
โดยอ้างว่าทำเพื่อป้องกันตัว
โอ้ยเจียวฟันยังเด็กกันกูบ่แทงมาก่อนมันกับฟันคอกู แม่งนี่มันนี่ซ้ำนี่ดีต้องกูแทงมันเด็กก่อนมาเถอะกูตายมาเถอะกูบ่ได้มานั่งเถียงกับสูนี่หรอก บ่แม่นสูอีได้แต่กูดิ
บ่กูก็เห็นสูไปเปิดเขากูเลยถาม
เปิดก่อนยังเด็กมันสิแทงกูตายเหรอ
คือเหมือนเพื่อนผู้หญิงก็พูดทำนองว่าเอาก็เห็นว่าพวกเธอไปไปเริ่มก่อนเป็นคนเปิดก่อนเริ่มก่อนฝั่งนั้นก็เลยบอกว่าเปล่าเลย
บอกถ้าไม่ทำก็จะโดนก่อนใช่ไหม
อ่า
แต่ฝั่งของเพื่อนคนตายบอกผมเดินจะกลับบ้านกัน อยู่ดีๆเจอพวกนี้ก็ คว้ามีดมาจากเบาะรถจักรยานยนต์แล้วก็ไล่ฟันผมเลย
ค่ะ
อืม
ทีนี้วงจรปิดริมถนนตรงจุดหนึ่งนะคะตอนทุ่มสิบเก้านาทีเนี่ยจะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุขี่มุ่งหน้าไปที่บ้านดงเมืองจอกซึ่งก็เป็นบ้านของ ผู้หญิงอะค่ะ บ้านของแตงโม ทีนี้เราก็
เราไปที่บ้านของผู้ตาย
เอาไปบ้านของผู้ตาย
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านในพื้นที่บ้านขี้เหล็กนะคะที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด บรรยากาศในงานเนี่ยก็มีญาติๆแล้วก็เพื่อนผู้ตายมาร่วมงานกันตลอดทั้งวันนะคะคุยกับคุณย่าของผู้ตายนะคะ คุณย่าคนที่เห็นในคลิปที่โรงพักที่ที่ปรี่เข้าไปจะเอาเรื่องคนก่อเหตุอะ
อ๋อนั่นคุณย่านะ
นั่นคุณย่าค่ะ
อืม
คุณย่าบอกว่าครอบครัวกลัวว่าสำนวนในคดีจะอ่อนและกลัวว่าหลานเนี่ยจะตายฟรีเพราะผู้ก่อเหตุปฏิเสธข้อกล่าวหาคุณย่าบอกหลานย่าไม่เคยไปทะเลาะวิวาทอะไรกับใครต่างฝ่ายต่างก็อยู่ไกลหลานเนี่ยจะอยู่กับย่าที่บ้านคอยเลี้ยงวัวช่วยที่บ้านและหลานย่าก็สายตาไม่ค่อยจะดีด้วย ส่วนแม่ของคนตายนะเมื่อเช้าเนี่ย ไปดูหน้าของคนก่อเหตุที่โรงพักแล้วแต่ตำรวจกันเอาไว้ ญาติญาติของคนก่อเหตุก็ไม่ได้เข้ามาขอทงขอโทษอะไรเลยเอาแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ แล้วแม่บอกลูกแม่ตายเนี่ยตายวันคล้ายวันเกิดนะคือตายในวันเกิดตัวเอง แม่เอาแชทที่คุยกับลูกชายมาให้ดูนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกก็ถามแม่บอกว่าแม่มีพระไหมอยากเอามาห้อยคออยากจะห้อยพระหลวงปู่สุข แม่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลองไปหาให้นะเนี่ยเดี๋ยวหาให้นะ จากนั้นลูกก็ทักมาขอเงินใช้ กี่บาทก็ได้แม่ก็โอนไปให้ร้อยหนึ่ง ล่าสุดเมื่อวานนี้ลูกก็ทักมาขอเงินห้าสิบบาทบอกวันนี้วันเกิดแม่ก็โอนไปให้ร้อยหนึ่งลูกก็ตอบกลับมาว่าขอบคุณครับ เนี่ยค่ะ แชทสุดท้าย
ขอร้องบอกว่า อย่าทำผมมันก็ไม่ฟัง
เพื่อนที่ไปด้วยกันเหรอแม่
เขาก็ฟันแล้วฟันน้องที่ไปด้วยกันแล้วฟัน
แปลว่าโดนกันหลายคนเลยเนี่ย
โดน ตีก็มี ตาตูบ แล้วก็ฟันที่หลังที่แขนนี่
อืม
แล้วก็น้องนี่ ตาย วันเกิดพอดีเลย เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
พอดีเลย
จะทำทุกวิวิถีทาง
อืม
ขอความเป็นธรรมให้ลูก
ลูกคนเดียวนะ
ลูกชายคนเดียวคนเดียว
คือฝั่งนั้นก็อ้างว่าป้องกันตัว
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราไปที่หมู่บ้านดงเมืองจอกนะฮะบ้านของแตงโมนะแฟนของหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะครับ อ่าซึ่งเขามาหลบซ่อนกันอยู่ที่นี่หลังจากก่อเหตุเมื่อคืนนี้ เจอจักรยานยนต์ของหนึ่งในผู้ก่อเหตุจอดอยู่นะฮะ พ่อของแตงโมบอกว่าเมื่อวานนี้ตัวพ่อก็ไปงานหมอลำ กลับมาตอนเช้า เจอลูกสาว ก็ปกติดี นะ พอมารู้ข่าวว่ามีเหตุแทงกันก็ไปถามลูกสาว ลูกสาวก็บอก ไม่ใช่เรื่องของลูกลูกไม่รู้อ่า แล้วนี่แหละ จนกระทั่งคุณไกด์ธนกรมาคุยกับพ่อเนี่ยพ่อบอกนี่ยังไม่เจอลูกสาวเหมือนกัน ส่วนแฟนของลูกสาวเนี่ยปกติพ่อบอกพ่อก็เคยเห็นนะ เขาก็ดูเป็นคนแบบนุ่มนิ่ม
อืม
ไม่ก้าวร้าวอะไรเลย
ค่ะ
อ่า แต่เมื่อวานไปฟันเขาตายซะแล้วไปแทงเขาตายซะแล้ว ทางคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะฮะเยาวชนสองคนนี้ ร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยนะฮะ แล้วก็เรื่องของอาวุธมีดนะครับ ขณะเดียวกันทั้งสองคนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะฮะ ตอนนี้ก็ส่งฝากขังที่ศาลเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ นี่ที่เหลือต้องสู้กันตามขั้นตอนต่อไปเรื่องทางคดีนะครับ